รู้จักจริงครับ ไม่ได้ติดตามอิตาลีครับ ติดตามอิตาลีก็แค่ตอนที่โคโรนาเฮ้ย เฮ้ย เอ็มบัปเป้ทีเด็ดมาแล้วครับ ผมขอเอ็มบัปเป้อีกตัวหนึ่ง ฟานไดตัวหนึ่ง ซอนฮึนมินตัวหนึ่งคือจากสามใบเนี้ย ฟานไดหนึ่งเอ็มบัปเป้หนึ่งซอนฮึนมินหนึ่งเนาะโอเคครับ ไป ลุยครับผม เอ็มบัปเป้มึงมาเลยเอ็ม
ใครที่กำลังมองหา ไอ ดี M ล้วนนะครับ ผมแนะนำร้านนี้เลย สาม เอ็กซ์ Shop บริการ ไอ ดี M ล้วน และโอน M เข้า ไอ ดี หลัก และยังมีบริการกด พี ซี เพื่อลดภาษีของนักเตะด้วยนะครับ
โอเคครับ ผมก็สวัสดีกันด้วยครับ วันนี้ครับ นึกครึ้มฟ้าครึ้มฝน หลังจากที่รัฐบาลประกาศว่าโควิด ไทยต้องรอด ไทยต้องชนะ ผมก็เลยจะเติมเงินจัดแพ็คเลย ไม่เกี่ยวกัน ไม่เกี่ยว <laughs> ไม่ได้เกี่ยวส้นตีนอะไรกันเลยครับเน็ตกระเบื้อง ก็คือจริงๆแล้วอ่ะ เออ ต้องบอกก่อนคือปกคลิปแบบผมทำเป็นห้าแพ็คใช่ไหม ผมลืมไปครับว่าผมซื้อไปแล้วสอง ซึ่งแพ็คเนี้ยมันจำกัดการซื้อห้าครั้ง ตอนแรกผมกะจะมาซื้อหมดเลยไง แล้วมันซื้อได้แค่สามก็โอเคเนาะ ยังไงขอโทษเรื่องปกคลิปไปก่อนนะที่แบบ เขียนว่าจะจัดห้าแพ็คเนาะ ขี้เกียจแก้แล้วครับ คือที่ขี้เกียจแก้เพราะว่าผมไม่ได้เซฟไฟล์ Photoshop อันนั้นไป มันเลยต้องทำใหม่ก็เลยขี้เกียจแล้ว ยังไงก็จริงๆผมว่าสามชุดก็ก็ปิ่มเปรมอรไทยกันแล้วแหละ เออ อิ่มเอบอรไทยจริงๆที่แบบเติมแพ็คนี้ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับรัฐบาลหรือนู่นหรือนี่แหละครับ ก็คือผมอยากได้เอ็มบัปเป้กับฟานไดมาเล่นมากสำหรับปี ยู ซี แอล อยากลองเล่นครับ เพราะว่าซอนฮึนมินผมได้แล้วใช่ไหม แล้วคือผมรู้สึกว่า ซอนฮึนมินมันไม่ค่อยสุดอ่ะ ผมก็เลยอยากได้เอ็มบัปเป้ เห็นว่าเอ็มบัปเป้ปีนี้ค่อนข้างจี๊ดจ๊าดสปานูด โอเค งั้นจัดไป จุ๊บ จัดไปครับ สามกล่อง ไม่ต้องบอกแล้วประกอบด้วยแพ็คอะไรก็ผมว่าหลายๆคนคงรู้แล้วเนี่ย ดูตรงนี้ก็รู้แล้วเนาะ ท็อปร้อย ห้าสิบ ยี่สิบ สิบ แล้วก็กุยกุย เก้าเอ็ด เก้าสอง เก้าสาม อะไรประมาณนี้ฮะ โอเค ร้อย เอ็ม สามชิ้นนะ อย่างแพ็คละชิ้นนะ ผมก็ไป ไล่กุยก่อนแล้วกันครับ ไล่กุย โอ้โห กดผิดครับ เดี๋ยวเปิดทีเดียวเลยดีกว่าครับ ตอนนี้ราคาบั๊กไม่น่าจะมีแล้วนะครับ ใช่ไหม เห็นใครเขาบอกปรับหมด เฮ้ย เบอร์เก้าใครวะ กาเบรียลเฮซุส กาเบรียลเฮซุส เรียบร้อย กาเบรียล ไม่ทายผิดนะ ไม่เดาผิดนะ ไม่พูดผิดนะ ไม่พูดผิดนะ เย็ดกระเบื้องโดนด่าทุกคลิปเลย เวลาแบบตัวมาอย่างเงี้ยผมเดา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 แม่งผิด ไอ้ด่ากูอีก ไอ้เหี้ย กูไม่ใช่แฟนมันแท้เว้ย โอ้โทษโทษครับโทษ เหมือนอั้นตันใจอ่ะ คือจริงๆคือแบบ โอ้โห บางคนก็ด่าเกินไป ด่าพ่อล่อแม่ เจ็ดกระเบื้อง พ่อผมตายแล้ว อย่าไปด่าเลย เอามาครับ เฮ้ย วิ่งอย่างนี้ โห โอบลักปะ ใช่ปะ โอบลัก โอบลัก บักจุ หกสิบล้านเองอ่ะ เห็นว่าการนี้ไม่ค่อยดีครับ มันเป็นการ การประกอบเลยอ่ะ หุย อากูโลเอาเฮซุสมาอีกแล้วเอ้ยอากูโลเนี่ยแม่อาเกโลอาเกโลไม่ใช่ครับมันกุนโดกันเนี่ยไงแก้ <laughs> เดี๋ยวโดนด่าเดี๋ยวโดนด่ามุกเป็นมุกเป็นมุกเป็นมุก จริงๆเราไม่ได้มุกหรอกผิดจริงครับแป๊บนึงผมมีการ์ด top ห้าสิบเนี่ยผมจะมาเปิดทุกคนดูว่าการได้โดเป็นยังไง อ่ะไป โชโดไป โชโดเอาเอาโดโดอ้วนพอครับโดอ้วนพอ โหเบอร์สี่ใครวะ อาร์เจนตินาครับ อืมซาเนตตี้ครับหกสิบ เอ็ม เองอะ โคตรกาครับ ผมว่าผมไปต่อเลย ผมว่าผมไปต่อกับการ์ดพวกนี้เลย มันเป็นสูตรนะที่ผมกดทีละหนึ่งอะ เนี่ยไงวิ่งมา พลังดีแน่นอนนาโปลีบาซินใครวะ แอลลัน ไม่รู้จัก ไม่รู้จักจริงครับไม่ได้ติดตามอิตาลีครับติดตามอิตาลีก็แค่ตอนที่โคโรนาเฮ้ยเฮ้ยเอ็มบัปเป้เอ็มบัปเป้เอ็มบัปเป้แม่งมาจากใบนี้เอ็มบัปเป้แม่งมาจากใบนี้ เอ็มบัปเป้มาจากใบนี้หรอ เฮ้ย เอ็มบัปเป้มาจากใบนี้ มาจาก overall เก้าสิบสามนะครับทุกคน หนึ่งพันล้านผมว่าผมคุ้มแล้วผมว่าผมคุ้มแล้ว คุ้มที่สุดในโลกครับ คุ้มที่สุดในโลกครับ ตัวแพงสุดเลยนะใช่ป่ะเอ็มบัปเป้ใช่ครับเอ็มบัปเป้แพงสุดเลยครับรองมาก็ฟาฟานไดครับรองมาก็ซอนฮึนมินครับเมสซี่ครับสามตัวบนนี่คือราคาค่อนข้างโดดนะครับ ได้ใช้แล้วครับ นี่ครับเป้าหมายผมครบแล้ว ฮะเอ็มบัปเป้ถนัดสองเท้าด้วยเหรอ ต้องลองใช้นะครับต้องลองใช้ครับเดี๋ยวผมไปตีบวกแม่งเลยหมันไส้ครับ ใบแรก โอ้โห top draft ร้อยเอ้ย ราคา bug เย็ดกระเบื้องร้อยยี่สิบห้า เอ็ม พลังแค่นี้แหมใครจะมาซื้อขายในตลาดเป็นร้อยเป็นพันตัว กากครับเฮ้ยดิบาร่าชัวร์เบอร์เจ็ดเอ้ยโดโลนโอ้แต่ไม่แพงอะดิ มันตกรอบมัน แปดสิบล้านโอ้โหพลังแค่เก้าสิบเองโด โดรอคริสเตียโน ronaldo ไม่เป็นไรนะไม่เครียดไม่เครียดนี่ผมไม่เครียดนะเพราะว่าผมได้ตัวดีมาแล้วผมได้ตัวที่อยากได้ไม่ได้ตัวดีหรอก อ่ะผมเปิดนี้ไปก่อนมันมันมันไล่ดวงไปก่อน อ่ะมา เบอร์เจ็ด โอ้โหโค้ดพวกเป็นโค้ดมันเป็นโค้ดเพราะว่าตอนนั้นโดนเปลี่ยนตัวออกมันไม่ยอมออก <laughs> เกป้า แซวเล่นนะแซวเล่น เผื่อบางทีแบบใครเป็นแฟนคลับนักเตะตัวนี้เดี๋ยวว่าด่าผมอีก อ่ะไป ผมว่าไม่ต้องเอาออกเลยนะได้ตัวกากาขายไม่ออกก็ช่างแม่งนะเนี่ยไอ้หกสิบแปดเนี่ยแม่งขายไม่ออกหรอกผมมั่นใจเลยขายไม่ออกหรอก เปิดเปิดแม่งเนี่ยเพราะมีช่วงหนึ่งผมเอานักเตะออกอ่ะคนก็คอมเมนต์ด่าผมผมไม่เอาออกแม่งเลยเปิดได้ยังไงก็เอาอย่างนั้นแหละเนาะ ไม่รู้ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดได้อย่างเงี้ยเดี๋ยวจะโดนด่าอีกหรือเปล่าอ่ามัดฮุมเมล เจ็ดสิบ เอ็ม เองครับอย่าด่าผมเลยด่าได้แต่อย่าแรงอย่าถึงพ่อแม่ผมอะ อย่าด่าเถอะแต่อย่าถึงพ่อแม่ผมแค่นั้นโอ้โหเดินอย่างนี้ สามสิบล้านเนี่ยดูดิดาบห้าสิบเฮ้ยเชลซี ใครวะ รอเลยไม่เดาเดี๋ยวโดนด่าโอ้โหโควาซิ โควาซิครับโควาซิ เดี๋ยวจบแล้วเดี๋ยวผมไปตีเอ็มบัปเป้โชว์เลยดีกว่าผมว่ามันมันผมมันว้าวุ่นแล้ว ตอนนี้ผมว้าวุ่นแล้วไม่ต้องเอาออกครับไม่ต้องเอาออก ขี้เกียจผู้พัฒทำเพลงครับ ฟันไดปะวะไม่ใช่หรอเบอร์สิบเอ็ดซาร่า หยิกหย่อยหมอยซาร่าครับ ก็ยังโอเคก็ยังโอเค ฟันไดใหม่ตัวนี้ perfect ฟันไดครับ เฮ้ยเอ็มบัปเป้เอ็มบัปเป้ตัวหนึ่งเอ็มบัปเป้ตัวหนึ่งเอ็มบัปเป้ตัวหนึ่ง ตุ๊ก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 เอ็มบัปเป้ ฮ่าคุ้มเว้ย ใครวะเบอร์อะไรเนี่ยเบนเซม่าป่ะเบอร์เก้าเห็นเมื่อกี้เบอร์เก้าป่ะเบนเซม่าครับผม ร้อย เอ็ม ชิวๆไปชิวๆไป ชิวๆไปครับ โอเค ทีเด็ดมาแล้วครับผมขอเอ็มบัปเป้อีกตัวหนึ่ง ฟานได ตัวหนึ่ง ซอนฮึนมินตัวหนึ่งคือจากสามใบเนี้ยฟานไดหนึ่งเอ็มบัปเป้หนึ่งซอนฮึนมินหนึ่งเนาะโอเคครับไป ลุยครับผม เอ็มบัปเป้มึงมาเลยเอ็มบัปเป้เฮ้ย กัสนาบี้ป่ะ กัสนาบี้ร้อย เอ็ม ลิเวอร์พูลเบอร์สิบเอ็ดซาร่า เฮ้ยมึงดาฟสิบนะเว้ย เย็ดกระบึ้ม ฟันได้ไหม โอ้โหบาซ่าหลุยซัวเรสหลุยซัวเรสครับผมร้อย เอ็ม ครับร้อยแปดสิบล้านโอเค ไม่ว่าอะไรก็ไปตีบวกเลยเฮ้ยเดี๋ยว มีคนรับอยู่พัน เอ็ม ขอตีบวกกันเลยครับหนึ่งสองสาม ไอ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 ตรงเนี้ยใช้ใช้ตัวกากตีได้ครับมันน่าจะติดอยู่ละ ไอบวกสองอ่ะมันตีง่ายครับทุกคนบวกสองมันตีง่ายครับ มันจะไปยากบวกสามบวกสี่บวกห้าอะไรครับ โอเคเห็นปะ ไม่ต้องเปลืองอะไรมากครับบวกสองราคาขึ้นมาเป็นเกือบ สามพัน เอ็ม โอเค ผมใช้พลังเก้าเจ็ดแล้วกันครับ เก้าหกเก้าเจ็ด แป๊บนึงนะครับ เก้าหกเก้าเจ็ด สี่ ตัวนี้ไม่ใช้แพง ปึ๊บ อ่ะแค่นี้ก็น่าจะติดแล้วนะ ใช้ตัวนี้แบบถูกกว่า แค่นี้น่าจะติดแล้วครับน่าจะติด สามหลอดสามหลอดจิ๋ม สามสามหลอดจึ๋งหนึ่งแม่สามหลอดจิ๋ม เฮ้โอเคครับโอเคโอเค เผลอๆอาจจะติดบวกห้าเลยนะ ถ้าเกิดดวงมา หุ่นมันไม่มีตัวตีแล้วครับ ไม่มีตัวตีแล้วมันต้องใช้ ขอดูแป๊บนะ โหเฮีย แพงไปว่ะไม่มีตัวตีแล้วครับ ตังไม่มีครับมันต้องใช้อย่างน้อยก็เกือบเต็มหลอดนะบวกสี่ โอเคเนาะยังไงก็วันนี้ก็แค่นี้ก่อนแล้วกันครับ ให้ดูว่าผมก็ดวงดี ดวงดีเหมือนกับชาวบ้านเหมือนกันนะครับเนี่ย ก็ยังไงก็ขอบคุณทุกคนครับที่รับชมจนจบครับฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยครับใกล้ครบถึงแสนแล้วเดี๋ยวครบหนึ่งแสนหาอะไรมาแจกเฮ้ยผมรู้แล้ว ครบหนึ่งแสนผมแจกเสื้อฮูดเลยครับ เสื้อฮูดตำนานครับฟีฟ่าออนไลน์สี่เป็น limited ครับไม่ได้มีทุกคนครับมีเงินก็หาไม่ได้ครับแต่ถ้าเกิดมีมากมึงอาจจะไปขอซื้อเขาได้แต่ผมแจกครับไม่ขายครับหนึ่งแสน sub อีกไม่กี่ร้อยแล้วครับขอบคุณครับไปแล้วครับบ๊ายบาย